6 จังหวัดระวังน้ำล้นตลิ่ง ยังต้องติดตามอย่างใกล้ชิดกับสถานการณ์น้ำที่ในหลายพื้นที่ยังคงน่าเป็นห่วง ทั้งล่าสุดทางกองอำนวยการน้ำแห่งชาติประกาศเตือน 6 จังหวัดริมน้ำชีระวังน้ำชีล้นตลิ่งแล้วใครอยู่ใกล้เตรียมตัว กองอำนวยการแห่งชาติประกาศฉบับที่ 17/2564 เรื่องเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำในลำน้ำชีล้นตลิ่งจากอิทธิพลของพายุดีเปรสชันเตี้ยนหมู่และแนวร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคตะวันออกเฉียงเหนือเมื่อวันที่ 24-25 กันยายนส่งผลให้เกิดน้ำท่วมในลุ่มน้ำชีโดยเฉพาะในลุ่มน้ำชีตอนบนบริเวณจังหวัดชัยภูมิซึ่งปริมาณน้ำสูงสุดได้เดินทางมาถึงเขื่อนชนบทอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นส่งผลให้ระดับน้ำในเขื่อนชนบทสูงกว่าตลิ่งในช่วงพื้นที่ลุ่มต่ำประมาณ 3.5 เมตรและล้นตลิ่งเข้าท่วมพื้นที่ลุ่มต่ำริมแม่น้ำชีในเขตอำเภอโคกโพชัยอำเภอแวงใหญ่อำเภอชนบทอำเภอมัญจาคีรีอำเภอบ้านไผ่อำเภอบ้านแฮดและอำเภอพระยืน จังหวัดขอนแก่นประกอบกับระดับน้ำในเขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นสูงเกินเกณฑ์ระดับน้ำควบคุมสูงสุดจึงมีความจำเป็นต้องระบายน้ำลงลำน้ำพองและไหลไปรวมกับแม่น้ำชีซึ่งจะส่งผลให้ระดับน้ำในลำน้ำชีเพิ่มสูงมากขึ้น กองอำนวยการน้ำแห่งชาติได้วิเคราะห์และประเมินสถานการณ์ในลุ่มน้ำชีตอนกลางบริเวณอำเภอเมืองขอนแก่นจังหวัดขอนแก่นและอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามพบว่าเขื่อนมหาสารคามอำเภอโกสุมพิสัยมีระดับน้ำเพิ่มขึ้น 147.58 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลปานกลางสูงกว่าระดับเก็บกัก 0.7 เมตร ปัจจุบันมีปริมาณน้ำผ่านเขื่อนมหาสารคาม 580 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีทำให้ระดับน้ำสูงขึ้น 5 เซนติเมตรต่อชั่วโมงอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ระดับน้ำในลำน้ำชีเพิ่มสูงขึ้นประมาณ 1.5-2 เมตรล้นตลิ่งเข้าท่วมพื้นที่ลุ่มต่ำริมแม่น้ำชีในช่วงวันที่ 4-5 ตุลาคมดังนี้ 1. จังหวัดขอนแก่นอำเภอเมืองขอนแก่นอำเภอโคกโพชัยอำเภอมัญจาคีรีอำเภอแวงใหญ่อำเภอแวงน้อยอำเภอชนบทอำเภอบ้านไผ่อำเภอบ้านแฮดและอำเภอพระยืน 2. จังหวัดมหาสารคามอำเภอโกสุมพิสัยอำเภอกันทรวิชัยและอำเภอเมืองมหาสารคาม 3. จังหวัดกาฬสินธุ์อำเภอฆ้องชัยอำเภอกำมะลาไสยอำเภอร่องคำ 4. จังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอจังหารอำเภอเชียงขวัญอำเภอวัชบุรี อำเภอโพชัยอำเภอเสรภูมิ อำเภอทุ่งเขาหลวงอำเภอพนมไพรและอำเภออาจสามารถ 5. จังหวัดยโสธรอำเภอเมืองยโสธรอำเภอคำเขื่อนแก้วอำเภอมหาชนะชัยและอำเภอค้อวัง 6. จังหวัดศรีสะเกษอำเภอกันทรารม ในการนี้เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมรับมือขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องโปรดดำเนินการดังนี้ 1. ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดต่อเนื่องโดยเฉพาะพื้นที่จุดเสี่ยงบริเวณที่ลุ่มต่ำริมแม่น้ำพร้อมทั้งประชาสัมพันธ์ข้อมูลและแจ้งเตือนประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ริมน้ำทราบล่วงหน้าเพื่อเตรียมความพร้อมในการอพยพและเคลื่อนย้ายสิ่งของได้ทันท่วงทีหากเกิดสถานการณ์ 2. ปรับแผนบริหารจัดการเขื่อนระบายน้ำและประตูระบายน้ำโดยพร่องน้ำและบริหารพื้นที่ลุ่มต่ำให้เป็นแก้มลิงหน่วงน้ำจัดจราจรน้ำในการสับหลีกการระบายน้ำจากอ่างเก็บน้ำและเร่งระบายน้ำในลำน้ำแม่น้ำรองรับน้ำหลากจากพื้นที่ตอนบนเพื่อลดผลกระทบความรุนแรงของอุทกภัยและให้สถานการณ์กลับสู่ภาวะปกติโดยเร็ว 3. เตรียมแผนเผชิญเหตุรับสถานการณ์น้ำหลากเตรียมความพร้อมบุคลากรเครื่องจักรเครื่องมือรวมถึงความพร้อมของระบบสื่อสารสำรอง เพื่อบูรณาการความพร้อมให้ความช่วยเหลือและบรรเทาผลกระทบต่อประชาชนได้ทันที
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ